รายการดีนุ้น Channel เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
16, 15, 13, 12, 11, 10. We're go for main engine start. 8,
Good roll, standing by the throttle down for max Q.
อิบนุ อัลฮัยซัมมีนามเต็มว่า อบูอาลีอันฮัสซัน อิบนุอันฮัสซัน อิบนีอันไฮซัม ชาวยุโรปเรียกอิบนุอันไฮซัมว่า อันฮาซีน ถือกำเนิดณเมืองอันบัสเราะห์ในปีฮิจเราะห์ศักราช 354 ซึ่งตรงกับคริสต์ศักราช 965 เติบโตและศึกษาความรู้แขนงต่างๆ จากนักปราชญ์ของเมืองนี้ เขาเคยเป็นเสมียนอยู่ที่นั่น และเคยเยือนมหานครแบกแดดอยู่หลายครั้ง เพื่อทำความรู้จัก และแลกเปลี่ยนความเห็นทางวิชาการกับนักปราชญ์ขององค์แบกแดด อิบนุอันไฮซัม เสียชีวิตที่ประเทศอียิปต์ใน ห.ศ. 430 หรือค.ศ. 1039 ซึ่งที่นั่นเขาใช้ชีวิตอยู่ในรัชสมัยของคอลีฟะห์อันฮากิมบีอับริลา แห่งราชวงศ์ฟาติมียะห์ ค.ศ. 985-1021 และได้รับเกียรติอย่างสูงในราชสำนักของอันฮากิม อิบนุอันไฮซัมได้เริ่มต้นชีวิตของตนในช่วงยุคทองของอารยธรรมอาหรับอิสลาม โดยนักปราชญ์ผู้นี้ได้ทำการคัดลอกตำราทางปรัชญา เรขาคณิต คณิตศาสตร์ และการแพทย์จากภาษาต่างๆ เป็นภาษาอาหรับ และยุคแห่งการคิดค้นและประดิษฐ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น อิบนุอันไฮซัมได้ศึกษาผลงานของนักปราชญ์ชาวกรีกบางคน เช่น อริสโตเติล กาลิโนส ปโตเลมี อพอลโลนิอุส และอิกลิดุส โดยอาศัยเป็นข้อมูลในการค้นคว้าและวิจัยในภาควิชาฟิสิกส์และการแพทย์ ทั้งๆที่ทราบกันดีว่าอิบนุอันไฮซัมไม่เคยมีอาชีพเป็นหมอ แต่เขาก็ศึกษาค้นคว้ากฎเกณฑ์ต่างๆของวิชาการแพทย์ เขามุ่งศึกษาการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ซึ่งเขาอธิบายว่าสสารหรือวัตถุจะมีขนาดใหญ่เมื่ออยู่ใกล้ และมีขนาดเล็กลงเมื่อมีระยะห่างไกลออกไป และยังสร้างความกระจ่างในการให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ถึงลักษณะของสิ่งต่างๆ ที่จะปรากฏขนาดใหญ่โตเมื่ออยู่ใต้ผืนน้ำ และอยู่เบื้องหลังสิ่งที่โปร่งใส และเขาได้อภิปรายถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และอ้างอิงหลักฐานบ่งชี้ถึงคุณค่าของปรากฏการณ์เหล่านั้นทางเรขาคณิต อิบนุ อันไฮซัมยังได้ให้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับดวงจันทร์ การโคจรในวิถีของมัน ตลอดจนยืนยันถึงการเกิดจันทรคราสด้วยวิธีการต่างๆ อิบนุอันไฮซัมได้แบ่งแสงออกเป็นสองประเภทคือ 1. แสงซึ่งส่องสว่างออกมาจากสสารหรือวัตถุเรืองแสงในตัวเอง เช่นแสงของดวงอาทิตย์ แสงไฟเป็นต้น เขาเรียกมันว่า อสัตติยักษ์ คือมีแสงในตัวหรือเรืองแสงนั่นเอง 2. แสงซึ่งส่องสว่างออกมาจากสสารหรือวัตถุซึ่งไม่มีแสงในตัวเอง แต่แสงนั้นจะส่องประกายออกมาจากวัตถุนั้น เมื่อมันไปอยู่ใกล้เคียงกับวัตถุที่เรืองแสงในตัวเอง หรือมันอาศัยแสงสว่างจากสิ่งอื่น เขาเรียกมันว่า อันอัตวา อันอรดิยะคือแสงอันคุณลักษณะ ถือกันว่าอิบนุอันไฮซัมเป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของชาวอาหรับและมุสลิมในศาสตร์แขนงต่างๆ โดยเฉพาะทางวิชาฟิสิกส์ และเป็นนักค้นคว้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุค ในเรื่องแสง ตำราที่เขาแต่งขึ้นมีมากเกือบ200 เล่ม ทั้งวิชาแพทยศาสตร์ ปรัชญา ตรรกวิทยา คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และดาราศาสตร์เป็นต้น อิบนุอันไฮซัมมีความเลื่องลือเป็นอันมาก เนื่องจากการแต่งตำรา อันมานาซิดซึ่งรวบรวมการค้นพบมากมายในวิชาฟิสิกส์ และการศึกษาค้นคว้าอย่างเจาะลึก ในทฤษฎีว่าด้วยการสะท้อนและการหักของแสง ตำราเล่มนี้ได้ถูกแปลเป็นภาษาละติน และยังคงเป็นตำราอ้างอิงเพียงเล่มเดียวในเรื่องนี้ จนถึงคริสตวรรษที่ 17 ที่ใช้กันทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรป คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงหากเราถือว่าอิบนุอันไฮซัมเป็นผู้วางหลักฐานของวิชาฟิสิกส์ตามหลักวิชาที่ถูกต้อง เขาปฏิเสธทฤษฎีของอิคลิดุสและปโตเลมีในภาควิชาออปติกส์หรือจักษุประสาทซึ่งกล่าวว่าตาของคนเราส่องแสงออกไปกระทบกับวัตถุ แต่อิบนุอันไฮซัมได้แก้ไขทฤษฎีนี้ในตำราของเขาที่ชื่ออิลมุนบาซอริยาตและการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของเขายืนยันว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับทฤษฎีของอิคลิดุสและปโตเลมีนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง และในตำราเล่มนี้ทฤษฎีของอิบนุอันไฮซัมอันโด่งดังได้ปรากฏชัดเจนว่าแสงมิได้เกิดจากตาที่ออกไปกระทบกับวัตถุแต่วัตถุต่างหากที่ส่งแสงสู่ตาของคนเรา อิบนุอันไฮซัมมีความโดดเด่นประดิษฐ์คิดค้นทางวิทยาศาสตร์หลายอย่าง เช่นการประดิษฐ์นาฬิกาแสงแดด และกล้องถ่ายรูป เลนส์ขยาย กระจกแว่นที่มีความนูนโค้ง และเรื่องของมุมทางเรขาคณิต แองเกิล และยังได้อธิบายอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดรุ้งกินน้ำ การเกิดสุริยคราสและจันทรคราส นอกจากนี้เขายังได้พยายามหาหลักฐานยืนยันกฎข้อที่ 5 ของอิคลิดุส ซึ่งกฎข้อนี้อิคลิดุสไม่ได้ใช้ในเรขาคณิตของตน ทำให้เกิดความตื่นตัวครั้งใหญ่ในวิชาเรขาคณิต เรียกกันว่า เรขาคณิตที่ไม่ใช่แบบแผนของอิคลิดุส ซึ่งเป็นผลงานของนักปราชญ์ชาวอาหรับมุสลิมในด้านคณิตศาสตร์ อิบนุอันไฮซัมยังได้ใช้เวลาไปในการศึกษาค้นคว้าชั้นบรรยากาศที่หุ้มห่อโลก จนสามารถกำหนดความสูงของชั้นบรรยากาศได้ และได้ผลการคำนวณด้วยวิธีการที่ละเอียดแม่นยำว่า ความมืดจะไม่ปกคลุม นอกจากหลังจากดวงอาทิตย์ลดต่ำกว่าเส้นขอบฟ้าทำมุมได้ 19 องศา ค่าการคำนวณนี้ต่างจากค่าความเป็นจริงที่คำนวณได้จากดาวเทียมทางดาราศาสตร์ ซึ่งใช้รังสีอินฟราเรดเพียงแค่ 1 องศาเท่านั้น หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อิบนุ อัลไฮซัมใช้ในการค้นคว้า และค้นพบของตนในเรื่องแสงและจักษุประสาทนั้น นักวิทยาศาสตร์ตะวันตกถือกันว่าเป็นการประดิษฐ์คิดค้นในยุคใหม่ ผู้เป็นเจ้าของความคิดหลักการนี้คืออิบนุ อัลไฮซัม เพราะเขาได้วางหลักการทางวิทยาศาสตร์ บนการวิเคราะห์กฎเกณฑ์ต่างๆ จากข้อเท็จจริง ซึ่งในปัจจุบันเรียกกันว่าการพิสูจน์หลักทั่วๆไป โดยเอากรณีเฉพาะรายมาอ้าง induction การเทียบเคียง comparison และการตั้งสมมติฐาน derivation สิ่งที่ทำให้อิบนุ อัลไฮซัมสามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างโดดเด่นก็คือ การที่เขาเป็นทั้งนักคณิตศาสตร์ และนักปรัชญา ในส่วนของคณิตศาสตร์นั้น ได้ช่วยให้เขาสามารถวิเคราะห์ปัญหา และอ้างเหตุผลสนับสนุนผลการวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบ สวนปรัชญานั้น ช่วยให้เขามีความลึกซึ้งในเรื่องต่างๆ และการแบ่งบทต่างๆ เขาจึงเป็นเจ้าของหลักการดังกล่าวทางวิทยาศาสตร์มิใช่ฟรานซิสเบคอนชาวอังกฤษ ที่ชาวตะวันตกกล่าวอ้างแต่อย่างใด กล่าวโดยสรุปได้ว่าการที่มนุษย์สามารถลงสู่พื้นผิวของดวงจันทร์ได้นั้น ถือว่าเป็นผลงานของเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างไม่ต้องสงสัย แต่นั่นก็เป็นผลสรุปของทฤษฎีที่อิบนุ อัลไฮซัมได้คิดค้น โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันและรัสเซียต่างก็ใช้เป็นหลักมูลฐานในการสร้างทฤษฎีสมัยใหม่ของพวกเขาในปี ห.ศ. 1358 มหาวิทยาลัยไคโร ได้สร้างหอประชุมของมหาวิทยาลัย และเรียกว่าหอประชุมอิบนุ อัลไฮซัม อีกแห่งหนึ่งเป็นหอประชุมในคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแบกแดด เกี่ยวกับตำราอัลมานาซิดของอิบนุ อัลไฮซัมนั้น นักวิชาการระบุว่า ถือเป็นตำราที่ทรงคุณค่ามากที่สุดเล่มหนึ่งในยุคกลาง และนับเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ในภาควิชาจักษุประสาท หรือประสาทของดวงตา และทำให้วิชานี้แยกเป็นเอกเทศ มีหลักมูลฐานและกฎเกณฑ์ต่างๆของตัวเอง นักปราชญ์ชาวตะวันตกต่างก็อาศัยตำราเล่มนี้เป็นเวลาหลายศตวรรษ และอ้างอิงข้อมูลในเรื่องแสงจากตำราเล่มนี้ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ ในคริสตวรรษที่ 19 และ 20 มีความก้าวหน้าเป็นอันมาก ในทฤษฎีเกี่ยวกับแสง ตลอดจนการทำความเข้าใจกับข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับวิชาดาราศาสตร์และไฟฟ้า เดวิด ยูเคน สมิธนักคณิตศาสตร์ชาวอเมริกันกล่าวว่า อิบนุ อัลไฮซัมไม่ได้ทิ้งสาขาวิชาใดเลย นอกจากเขาได้เขียนตำราเกี่ยวกับสาขาวิชานั้นเอาไว้ โดยเฉพาะวิชาเรขาคณิต ดาราศาสตร์ และวิชาตรีโกณมิติ และเขายังมีชื่อเสียงโด่งดังมากในวิชาจักษุประสาท ฮาวาร์ด เอฟ ระบุในหนังสือของตนว่า อิบนุ อัลไฮซัมเคยกล่าวว่า ถ้าหากฉันอยู่ในอียิปต์แล้วก็ ฉันคงปฏิบัติการกับแม่น้ำไนล์ อันจะเป็นการสร้างคุณประโยชน์อย่างมาก แก่พลเมืองอียิปต์และโลกทั้งผอง ปฏิบัติการดังกล่าวก็คือการควบคุมระดับน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งของแม่น้ำไนล์จนเกิดอุทกภัยอยู่เนืองๆ คำพูดของอิบนุ อัลไฮซัมได้รู้ถึงหูของคอลิฟะห์อันฮากิม บีอัมริละ แห่งราชวงศ์ฟาติมียะห์ พระองค์จึงทรงมอบของกำนัลให้แก่เขา และสัญญาว่าจะดำเนินการตามที่เขากล่าวมา อิบนุ อัลไฮซัมจึงเตรียมการสิ่งที่จำเป็นสำหรับการศึกษาเส้นทางของลำน้ำไนล์จนถึงเมืองอัสวานทางตอนใต้ของอียิปต์ อิบนุ อัลไฮซัมก็หวั่นวิตกต่อท่าทีของคอลิฟะห์อันฮากิมที่มักจะไม่อยู่กับร่องกับรอย เขาจึงหลบซ่อนตัวในการค้นคว้าและสร้างผลงานทางวิชาการอย่างเงียบๆ มุสตอฟา นาซีฟกล่าวว่า ถ้าหากถือว่านิวตันเป็นผู้นำที่แท้จริงในภาควิชากลศาสตร์ mechanics ในคริสตวรรษที่ 17 อิบนุ อัลไฮซัมก็สมควรอย่างยิ่งที่จะถูกถือว่าเป็นผู้นำที่แท้จริงในภาควิชาเกี่ยวกับแสงในตอนต้นคริสตวรรษที่ 11 ส่วนหนึ่งจากตำราที่อิบนุ อัลไฮซัมได้แต่งไว้ได้แก่ 1. บทสรุปภาควิชาเรขาคณิตของอิคลิดุส 2. ตำราการอภิปรายของนักปราชญ์กรีกและอิลมุลกะลาม 3. ตำราว่าด้วยวิชาคำนวณ 4. ตำราวิชาจักษุประสาทหรือประสาทดวงตา 5. เอกสารว่าด้วยมาตรวัดต่างๆ 6. หนังสืออธิบายวิธีการหาทศกิจลักษณ์ 7. หนังสืออธิบายความสัมพันธ์ของวิชาพีชคณิตกับวิชาการแบ่งมรดก 8. ตำราเกี่ยวกับรูปทรงปริซึม 9. หนังสือว่าด้วยการหักขึงแสง 10. หนังสือว่าด้วยตาและการมองเห็น 11. เอกสารว่าด้วยเลนส์รวมแสง 12. เอกสารเกี่ยวกับแสงของดวงจันทร์ 13. ตำราว่าด้วยโลกและฟากฟ้า โอ้โห เยอะแบบไม่เกรงใจใคร มุฮัมมัด ริดอนักดาราศาสตร์ได้ศึกษาเอกสารข้อเขียนของอิบนุ อัลไฮซัมและได้ข้อสรุปว่า ถ้าเราต้องการเปรียบอิบนุ อัลไฮซัมกับนักวิทยาศาสตร์ ในยุคสมัยของเรา ข้าพเจ้าคงไม่พูดเกินจริง หากข้าพเจ้าถือว่าอิบนุ อัลไฮซัมอยู่ในระดับที่เปรียบได้กับไอน์สไตน์ในยุคของเรา